สำนักงานที่ดินจังหวัดศรีสะเกษเป็นหน่วยงานส่วนภูมิภาค สังกัดกรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทย ตั้งอยู่เลขที่ 304 หมู่ที่ 6 ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลหนองครก อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษมีภารกิจด้านการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม การรังวัดและทำแผนที่ การออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน การจัดที่ดินทำกินให้กับประชาชน ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรชั้นนำในการคุ้มครองสิทธิด้านที่ดิน การจัดการข้อมูล ระบบแผนที่ โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย และพัฒนาคุณภาพการบริการอย่างมีธรรมาภิบาลบริหารงานโดยนายยุคนธรทิติเดชวรกุล เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดศรีสะเกษให้บริการครอบคลุมพื้นที่ 4 อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอเมืองศรีสะเกษ อำเภอวังหิน อำเภอยางชุมน้อย และอำเภอพยุ มีเอกสารสิทธิ์ในความรับผิดชอบจำนวน 194,959 แปลง ประชาชนมาติดต่อขอรับบริการประมาณ 35,000 รายต่อปี สามารถจัดเก็บรายได้เข้ารัฐต่อปีมากกว่า 108 ล้านบาท การเดินทางมายังสำนักงานที่ดินจังหวัดศรีสะเกษมีความสะดวก มีบริการรถสาธารณะ ถนนหน้าสำนักงานที่ดิน มีป้ายบอกทางมายังสำนักงานที่ดินเป็นระยะ และยังสามารถค้นหาเส้นทางผ่านแอปพลิเคชัน Smart Land เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยไม่หยุดพักเที่ยง โดยมีขั้นตอนการบริการที่ชัดเจน 4 จุดบริการ 9 ขั้นตอน ทำให้ผู้รับบริการเข้าใจง่าย ภายในอาคารสำนักงานที่ดินออกแบบให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนตามเกณฑ์กายภาพพื้นฐาน
กรุณาเปลี่ยนรองเท้าก่อนเข้าห้องน้ำค่ะ
มีการจัดภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบสำนักงานที่ดิน มีสวนหย่อม สร้างความร่มรื่น สร้างความผ่อนคลายสบายตาให้กับผู้รับบริการ เน้นสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติ สงบ มีศาลาที่พัก มีจุดชมวิว ที่พักคอย บริเวณด้านหลังสำนักงาน เถียงนาพักคอยรอรับบริการ ผ่อนคลายด้วยการให้อาหารปลาในคลองไส้ไก่ รูป DOL เป็นอักษรย่อของกรมที่ดิน ขณะรอรับบริการ มีสิ่งอำนวยความสะดวกจากพลังงานสะอาด โซลาร์เซลล์ เช่นพัดลม ที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือ มีลำโพงแจ้งระบบคิวภายนอกอาคารรอบทิศทางโดยไม่ต้องกังวลถึงคิวบริการมีสัญญาณ Wi-Fi และพื้นที่สูบบุหรี่ทำให้ประชาชนเกิดความพึงพอใจสูงสุด มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพจัดทำแผนการลดคัดแยกขยะมูลฝอยและประกาศเจตนารมณ์รวมถึงมีการจัดทำโครงการบริหารจัดการขยะมูลฝอยหรือขยะเปียกเพื่อลดโลกร้อนไร้กลิ่นเหม็นมีจุดทิ้งขยะเปียกภายใต้แนวคิดเปลี่ยนขยะเปียกให้เป็นปุ๋ยด้วยถังขยะเปียกสร้างปุ๋ยรักโรคมีป้ายขั้นตอนการทำอย่างถูกต้องเหมาะสมและโครงการแยกให้ถูกที่ทิ้งให้ถูกถังเป็นรางวัลคืนเราชาวดินศรีสะเกษนำขวดพลาสติกไปขายหรือแปรรูปใหม่แล้วนำมาซื้อของที่ระลึกเป็นรางวัลให้กับเจ้าหน้าที่หรือนำมาแลกพืชผักสวนครัวที่สำนักงานที่ดินจังหวัดศรีสะเกษได้ปลูกไว้ อีกทั้งยังให้ความสำคัญและส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวควบคุมการเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเลือกใช้อุปกรณ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมใช้กระดาษสองหน้าอย่างคุ้มค่าติดตั้งอุปกรณ์โซลาร์เซลล์เพื่อดึงน้ำใต้ดินหล่อเลี้ยงพืชผลลดมลภาวะนำพาความเขียวขจีภายนอกอาคารส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัวบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ภายในตัวอาคารมีป้ายแสดงตำแหน่งพื้นที่ และขั้นตอนการให้บริการที่ชัดเจนมีการออกแบบผังการให้บริการจุดบริการแรกรับให้คำแนะนำในการขอรับบริการเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนได้อย่างรวดเร็วกำหนดผู้รับผิดชอบมีป้ายชื่อตำแหน่งรูปถ่ายเบอร์โทรติดต่อ QR Code แสดงให้ผู้รับบริการเห็นจุดให้บริการอย่างชัดเจน มีแสงสว่างเพียงพอมีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นน้ำดื่มที่นั่งรอรับบริการสัญญาณ Wi-Fi มุมหนังสือมอบอำนาจมีศูนย์บริการข้อมูลข่าวสารแว่นตาที่ชาร์จแบตเตอรี่และคู่มือประชาชนออนไลน์ด้วยการสแกน QR Code มีพื้นที่ปลอดบุหรี่คำนึงถึงการเข้าถึงการให้บริการอย่างเท่าเทียมให้แก่ผู้พิการผู้ที่เคลื่อนไหวร่างกายไม่สะดวกพระภิกษุสตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุด้วยจุดบริการ One Stop Service บริการเบ็ดเสร็จที่จุดเดียวและมีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถทางลาดราวกันตกประตูสำหรับคนพิการห้องน้ำสำหรับคนพิการทางสัญจรที่นั่งและพื้นที่สำหรับจอดรถเข็นคนพิการจุดบริการน้ำดื่มสัญญาณเสียงและแสงขอความช่วยเหลือ ถังขยะแบบยกเคลื่อนที่ได้ เพื่อให้ผู้รับบริการได้ลดระยะเวลารอคอย ลดความแออัดในสำนักงานที่ดิน จึงได้จัดให้มีบริการรูปแบบออนไลน์ ลดเวลาในการรอคิว ที่ให้บริการได้สะดวก ทุกที่ทุกเวลา ผู้รับบริการไม่ต้องเดินทางมายังสำนักงานที่ดิน แอปพลิเคชันต่างๆ ตลอด 24 ชั่วโมง เช่น ระบบ EQLand จองคิวยื่นคำขอจดทะเบียนและรังวัดออนไลน์ ระบบ e-land Announcement ดูประกาศต่างๆของสำนักงานที่ดิน การค้นหารูปแปลงที่ดินและราคาประเมินด้วยแอปพลิเคชัน LandMap รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับที่ดินด้วย Smart Land Application ที่ให้บริการมากกว่า 18 บริการ ระบบการให้บริการอิเล็กทรอนิกส์ DOL e-Service ขอหนังสือรับรองราคาประเมินทุนทรัพย์ ผ่านสมาร์ทโฟน มีการจัดทำแผนและติดตามการดำเนินการศูนย์ราชการสะดวกของสำนักงานที่ดินจังหวัดศรีสะเกษเพื่อปรับปรุงงานบริการและกำหนดผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน มีแผนบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการกรณีเกิดภาวะฉุกเฉินและซ้อมแผนเป็นประจำทุกปีโดยมีสำนักงานที่ดินจังหวัดศรีสะเกษสาขากันทรารมและสาขาอุทุมพรพิสัยเป็นพื้นที่ปฏิบัติงานสำรอง ทั้งนี้ได้มีการสำรวจความพึงพอใจของประชาชนต่อการให้บริการและนำผลการสำรวจมาประกาศยกย่องเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและยังมีช่องทางรับเรื่องร้องเรียนหลายช่องทางเช่นตู้รับเรื่องร้องเรียนการร้องเรียนโดยตรงต่อเจ้าพนักงานที่ดินศูนย์ดำรงธรรมสำนักงานที่ดินจังหวัดศรีสะเกษ คอลเซ็นเตอร์ศูนย์ดำรงธรรมกรมที่ดินกิจกรรมออกหน่วยจังหวัดเคลื่อนที่ตลอดจนช่องทางออนไลน์ศูนย์ดำรงธรรมกรมที่ดิน e-Contact DC Line แอดที่ดินจังหวัดศรีสะเกษเว็บไซต์สำนักงานที่ดินจังหวัด Facebook อีเมล พร้อมทั้งจัดชุดเคลื่อนที่เร็วออกแก้ไขปัญหาติดตามและแก้ไขจนได้ข้อยุติโดยเร็วนอกจากนี้ยังมีระบบฐานข้อมูลที่ดินที่ได้รับการพัฒนาด้านสารสนเทศจากกรมที่ดินและบูรณาการข้อมูลโดยมีการเชื่อมโยงฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์กับกรมการปกครองและข้อมูลนิติบุคคลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าทำให้ไม่มีการเรียกสำเนาบัตรประชาชนและสำเนานิติบุคคลจากผู้รับบริการอีกต่อไปและนำเว็บแอปพลิเคชัน Landstate มาใช้ในการทำงานตรวจสอบแนวเขตที่ดินของรัฐสภาพการทำประโยชน์จากภาพถ่ายทางอากาศภาพถ่ายดาวเทียมแนวเขตที่ดินของรัฐประเภทต่างๆระบุพิกัดตำแหน่งเขตการปกครองเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการให้บริการประชาชนได้มากยิ่งขึ้นและนำไปใช้เป็นข้อมูลเบื้องต้นในการออกเอกสารสิทธิ์สำนักงานที่ดินจังหวัดศรีสะเกษได้ผ่านการรับรองมาตรฐานการให้บริการศูนย์ราชการสะดวกประจำปีพุทธศักราช 2565 และปัจจุบันยังได้ร่วมกันพัฒนาการให้บริการ โดยมีการคิดค้นนวัตกรรมอีกหลากหลาย เพื่อตอบสนองการเพิ่มประสิทธิภาพ การบริการให้รวดเร็ว และสะดวกสบายมากขึ้น ด้วยเทคโนโลยี ระบบติดตามงานวัดขอได้มาซึ่งที่ดินสำนักงานที่ดินจังหวัดศรีสะเกษและสาขา และระบบติดตามแจ้งเตือน ผู้ขอรับมรดก โดยแสดงผลแจ้งเตือน ผ่าน Google Looker Studio Application ในด้านการบริการอาคารสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวก จนได้รับรางวัลโครงการ ประกวดห้องน้ำสะอาดแห่งปี ของสำนักงานที่ดินทั่วประเทศ ประจำปีงบประมาณ 2566 ประเภทรางวัลยอดเยี่ยมระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กลุ่มสำนักงานที่ดินจังหวัด จนสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชน จากการประเมินความพึงพอใจในระยะเวลา 1 ปี กับการให้บริการในภาพรวม คิดเป็นร้อยละ 92.70
สำนักงานที่ดินจังหวัดศรีสะเกษได้มุ่งเน้นพัฒนา ปรับปรุงและสร้างภาพลักษณ์ที่ดี ในการให้บริการเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน และยังคงพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อสร้างความมั่นใจในการให้บริการต่อไป ภายใต้หลักการทำงานสำนักงานเพื่อการบริการที่สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย ปลายทางคือความสุขของประชาชนครับ